ใช่สวัสดีครับฮะ มาโปรโมทเซิร์ฟโปรโมทเซิร์ฟ ขึ้น shop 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 ไปดูก่อน shop ไปดูก่อนเลย shop ครั้งแรก shop มีอะไรเอ่ยฮะ อะไรโกดอะไรไม่รู้ โกดอะไรวะ5,000ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์ อะไร50,000มีเท่านี้ นี่ไงผู้แท็ก อันนี้20 คูณ 20อันนี้อะไรวะ10 คูณ 10 5 คูณ 5หรือ7 คูณ 7เช็คดูใหม่ดูใหม่หน่อย ไม่รู้ไม่ชี้ อันนี้ก็แจกของไม่เอาเรามีแล้วเอาก็ได้ ดาบ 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 I B G B คืออะไร 0เกาะเกาะเกาะไม่มีเรามีเกาะเดี๋ยวไม่ใช้แล้ว ก็ไปดูอันนี้อะไรอัพเอนชานของอัพของ EXP EXP ตัวของอะไรกระเด้งกลับ มีประสิทธิภาพ2ประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพไม่ได้ อันนี้อัพแล้ว อัพแล้วคงทน แจกเลยแจกเกมหมดนะไม่มีแจกนะไปเลยอะ อะไร เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงไปหาสร้างบ้าน ตัดต้นไม้เซฟนี้ก็แม่งโหดจุง หนึ่งสองสามอ้าวเลื่อนรถนี่ไง หน่อย ไม่ตัดเอาใหม่ นานฮะ เสียงอะไรวะ ไม่มี เมื่อกี้เสียงอะไร อันนี้ โหดจุงเว้ยตัดอีกตัดอีกหนุกดี นี่โหดดี อัดอยู่ร้านเกม ไม่เป็นไรอยู่เครื่องแรกนะแม่งโอ้โหเสียงโคตรดังเลยเลย โอ้อาชัดชิปตัดชิป เอาแม่งเลือดรถนี่ไงใครยิง ใครยิงใครยิง ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูบ้านผมใครเข้ามา3 คนแรกแจกโปรเทค3ก้อน10 คูณ 10ไม่ก็เอ้ยเท่าไหร่อะไรวะไปดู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 แล้วก็รู้ ใครมาสร้างแถวนี้โอ้โหแม่งเป็นดิเป็นบ้านเลยเหี้ย บ้านใครวะ โอ้โห ขุดได้ไหมเนี่ย อุ้ยขุดได้ด้วยบ้านใครวะ เสร็จกูแน่ เจอกูวางโปรเทคเลย เรามีเยอะ เรามีเยอะ วางเลย วางเลยครับโอ้วางไม่ได้ เอายิงกันเองไอสัตว์โอ้โหไม่โหดชิบหายโหดสิสัตว์นี่โหดเลย ถามว่าเอาโปรเทคมาจากไหนก็เพื่อนมันให้มันเล่นมาก่อนมันเล่นมานานแล้ว ได้แม่งโคตรสูงโหดชิบหาย อะไรข้างล่างอ๋อระเบิด บ้านใครวะ นี่วางได้แล้ว ไม่รู้ไม่ชี้วางอย่างเดียวไม่ใช่บ้านกู นี่แจกไปเลย3ก้อนแรกไม่ก็10ก้อนเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมสร้างไปแล้ว แนะนำเพื่อนด้วย <laughs> อ้าวเฮีย เอาอีกเหรอ ถ้าจะโฮมแม่ก็ทีพีก็ต้องอยู่เฉยๆประมาณ1 วิน้องจะให้ทีพีเองถ้าไม่อยู่เฉยๆก็จะไม่ไปนานมาละ นี่บ้านผมแอดมินสร้างให้เมื่อกี้แม่งโคตรโหดเลย ฉะนี่เพื่อนผม คุณหมออีเหี้ยโทษที <laughs> ดาบบวกเท่าไหร่บวก10สร้างหีบกันเลย
แอปเปิ้ลมาไปนาน
ชิงได้แล้วไหมฉะ กล่องปุ๊บ ไว้ชั้น2เลยไว้ชั้นไหน อ่ะมอเอาไปมันชื่อมอม99ถูกแบนแล้ว3รหัสมันโคตรโหดอะ <laughs> เป็นเกมหมดแล้วไอ้มอ หมดเลย
เกมโหมดเนี่ย
ไม่ ชิงกล่องครับไม่ใช่กล่องครับกล่องอะไรไม่รู้ หีบใช่หีบเก็บของไม่นี่ไม่เก็บไม่เป็นไรไม่ให้เก็บเก็บไว้กับตัวอันนี้ก็ไม่เก็บนี่ไม่เก็บ อันนี้ไม่เก็บไปเลย เก็บของไว้เก็บของไว้เก็บไว้เราจะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เอาไม่ให้เก็บ อันนี้ก็แหละ นี่เราก็จะสร้างไปเรื่อยๆบ้านเราก็จะขยายใหญ่ นี่บ้านผมแม่งแอดมินมาสร้างไม่สร้างสร้างกลางทะเลทรายแล้วเราไปทำฟาร์ม ก่อนหน้านั้นก็สร้างบ้านเสร็จก่อนโปรโมทเซิร์ฟยังเสร็จแล้วมีคนเท่านี้ไม่มีคนเยอะก็ ใครว่าดีมแป๊บนะอือฮะ spawn อ่ะเฮียผิด S P A W N ชับชับชับไม่ผิดอีกแล้ว S P A W N ชะ spawn อยู่1 วิถ้าไม่อยู่2 วิแม่งตาย น่านมาแล้ว spawn พิมพ์ใหม่ก็ได้ spawn ข้างบนก็เป็นตลาดข้างล่างก็ ไอ้นั่นก็เป็นน่าจะเป็นช่องนี่ที่ฆ่าซอมบี้เป็นฆ่าซอมบี้ หัวชูโคตร นี่แล้วก็กดตุ่มปักนานมาแล้ว โหโหดโหดโหด ฆ่าไป แล้วก็ขอจบคลิปที่บ้านผมก็ได้ แล้วก็ชีวิตรอดก่อนไปก็ได้ อะไรอ้าวของกูกระบอกเพชรอยู่ยงคงกระพันยังไม่หาย แล้วก็อ้าวเหี้ยออกไงวะ เนี่ย นี่ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเกรียนสักเท่าไหร่ก็มีแต่คนโหดก็เข้ามาก็อย่าเกรียนแล้วกันนะ เฮ้ยโหด เชาะเชาะ เฮ้ยอันนี้ของใครวะ เก็บมา ตุมตะนู ก็เป็นเรา บวกซะชอบไอ้ทนธนูกับไอ้ทนไฟกับ นี่เกาะโหดมีแต่หัว หน้าตาก็โอ้โห จนมันหน้าชิง
เฮ้ยไอ้ดีม
มอเซนนีอะไร อ้าวเอ้าใส่ได้ไงเฮ้ยหัว เอ้า
เอ้า
งงเลยกู
ทำไมกูใส่ได้วะ
อ้าวออก
เอ้าใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ดิ ใส่ไงวะ
เดี๋ยวทีตอนนี้แกมันอัดวิดีโออยู่ใช่ไหม
ใช่
แหลกนะเฮ้ย
ไม่แหลก ลื่น
ลื่นไหมล่ะ
ลื่น
แต่ว่ากูแหลก
ไม่ลื่นวะ
ไม่รู้สิ ใส่พี่อ้าวเฮ้ยใส่ไงพี่ให้ผมด้วยใส่ผมด้วย ใส่ให้ ใส่ให้เนาะให้ ผม ด้วย ใส่ให้ผมด้วยใส่ให้ผมด้วยใส่ให้ผมด้วย ใส่ หัวให้ผมด้วย
ก็ร้อยสีฟ้าเต็มนะ
อยากได้อยากได้ใส่แล้วแอดมินแอดมิน แอดมิน ใส่ผมด้วยใส่ผมด้วย แอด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 ใส่ผมเย่ อ้าว อุ้ยเย่ใส่ได้แล้วหูหัวลาพิษอุ้ยใส่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ยใส่หัวใส่หัวบักลาพิษโอ้โหกูแท็กกูแท็ก
ใส่หัวให้ผมด้วยอ่ะใส่หัวให้ผม
ใส่หัวใส่หัว ดีใจ เย่ใส่หัวใส่หัว อ่ะใส่แล้วใส่แล้วใส่หัวเพชรเลย เราทีมเดียวกัน
เฮ้ย นี่มาจากไหน
ใครวะ
เฮ้ยแอดไม่อยู่แอดไม่อยู่
อันไม่อยู่
แอดไม่อยู่ตีแม่งเลย
ปังแก
ไอ้สัส
อันไม่อยู่ตีแรกเลยกูเนียนกู
เอ้า ทำไมดาบกูไม่ลดวะ
ไม่ลดตัวมันคงทน10มั้งใช่ไหมใช่ เจ้าคิง 10บาเรากลับบ้าน
เออใช่ใช่
นี่โดยมีอีแม่งคุณละพิมพ์
โอ้ไอ้สัส
ชอบ
แม่งปรับได้
แล้วก็ขอจบคลิปด้วยหัวอะไรวะหัวละพิษ